สวัสดีครับวันนี้เราจะมาติดตามชีวิตของจ่าอาทิตย์กันนะครับเย็นนี้เย็นนี้จ่าอาทิตย์แกกินอะไรเราไปติดตามกันเลยนะครับ จ่าอาทิตย์กินอะไรเนี่ย
ครับ สวัสดีครับ
เอ่อสวัสดีครับกินอะไรเอ่ย
วันนี้ เรามี ไข่ลูกเขยครับ แล้วก็ แกงไก่มะเขือ
แกงไก่มะเขือครับ มะเขือ น่ากินน่ากิน มีอะไรอีกไหม
พร้อมรับประทาน
จ้า พร้อมรับประทานแล้วนะครับ ขึ้นโต๊ะ จ้าจ้าจ้าได้มากี่ชุดนะครับ ได้ข้าวมากี่ชุดครับ
ได้มา ห้าห้าจุดครับ
อ๋อของของเพื่อนเราด้วยใช่ไหมครับ อืม จ้า เราจะสัมภาษณ์จ่ากันนะครับว่า เป็นทหาร เอ่อ ได้อะไร เอ่อ
ได้
ได้อะไร ถามถามครับจ่า
เดินทางได้อะไร
จ้าจ่าทิศ
เอาดิ
จ่าทิศเป็นคนที่ไหนดีกว่าเออจ่าทิศเป็นคนที่ไหน
สุพรรณ
คนที่สุพรรณบุรีใช่ไหมครับ
ใช่
สุพรรณบุรี ก็ มีมีของดีไหมครับสุพรรณบุรี
มีของดี
มีของดี เช่นเช่นมีของไหมมีเล่นเล่นของไหมครับ
มี
มี <laughs> ลองด้วย
ก็บอกดีแต่ก่อนเป็นเบต้ากีฬาอยู่ อืม
ใส่เกจิครับใส่เกจิ <laughs> ฟองฟองวัดไหน
ครับ
ฟองฟองวัดไหน
วันไหนครับหมู
เกจิ
วันต้องร่วงครับ
<laughs> ครับอันนี้จังหวัดไหนนะ
สุพรรณครับ
สุพรรณบุรีครับนี่ก็มาจากสุพรรณบุรีครับเพื่อนๆมาดูจ่าอาทิตย์กินข้าวนะครับ
หมดเจ็บโอเค
จ้าอาทิตย์ก็ กินอย่างสุภาพนะครับ จ่าอาทิตย์เป็นคนน่ารักครับจ่าอาทิตย์
ไอ้ตังเขาอย่าง
น่ารักมาก
อะไร ตังที่ฝาก
เพื่อนๆก็กดติดตามกันด้วยนะครับ
ฝากที่ไหน ได้ ก็เงินโอ้
อันนี้ก็วันนี้ก็มาเข้า
แล้วเงินชั่วโมงสองชั่วโมงเติม
เวรรักษาการกันนะครับเพื่อนๆรักษาการกัน
ห้าร้อยเข้ามาได้ไง ก็เป็นต่างฝากเอาไว้
อืม
กูไม่เคยเข้าเลย
ถามก่อน
ทำมึงเข้ารูปเดียว
ถามถามชีวิตของจ่าจ่าอาทิตย์ก่อนครับจ่าอาทิตย์มีมีแฟนหรือยัง
ลูกเดียว ไม่มีครับ
ยังยังไม่มีครับจ่าอาทิตย์ยังโสดนะ เอออย่างนี้สาวสุพรรณนะครับมีโอกาสนะครับ อืมแต่ตอนนี้ตอนนี้จ่าอาทิตย์ไม่ได้จะประจำการอยู่ที่สุพรรณนะ เพื่อนๆตอนนี้ตอนนี้จ้าจ่าอาทิตย์อยู่ที่ไหนครับที่
อยู่ที่
ที่
เมืองกาญ
ที่กาญนะครับเมืองกาญจนบุรี เมือง เมืองเมืองท่องเที่ยวเนาะกาญจนบุรี โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะ มาติดตามกัน ในครั้งต่อไปนะครับกดติดตามกด ไลค์กด ซับสไครบ์ ให้จ่าอาทิตย์ด้วยนะครับ